ตัวหน่อยนะคะ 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 ตัวหน่อยนะคะสนับสนุนหน่อยนะคะ
คัมซามิดา สวัสดีค่ะ ในกระเป๋าไม่มียา ชอบไปรัชดา กูชอบดาราใหม่ดาวิกา อั้มพัชราภา มินพิชญา บุ๋มปนัดดา ม้าอรนภา เนยโชติกา อภิษฎา อุรัสญา ญา มิ้นต์ชาลิดา ปอยตรีชฎา คริสหอวัง
มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง รถกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วง ฉี่กูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรง อั๊วหัวแดงแล้วก็ทำลื้อร่วง เอามึงไปคั่วอยู่ในพริกแกง เดี๋ยวเธอท่าหมาเดี๋ยวเธอท่าตะแคง เอาไงกังวะไอ้เหี้ย มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง
มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ตลกด้วยนะไอ้สัตว์
ไอ้ยา อย่างสีเหลือง
Yellow
ฮั่งแน่ ไวซะด้วย เปาวุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า ส่วนแม่จังเจ้าชอบเล่นป๊อกเด้ง ผงทางธุรกิจสีเทาตอนเด็กติดยาโตมาเป็นเอเย่นต์ เย็ดแม่เล้าโอนเหนื่อยแทบตายหัวใจจะวายขอออกซิเจน อาม่าลื้อเรามานองพีกายโอ๊ยไม่สบายขอบีโทเฟน
โดนช้อนแกง กูโดนช้อนแกง โทรบอกแกงให้วีนมาแม่ ใส่เสื้อโป้งแต่พลแสลง ควยอะไรยม ตะวัสกาลสะเพา ตะวัสกาลสะเพา ยายา กูไม่ใส่ถั่วในกะเพรา กูไม่ใส่ถั่วในกะเพรา ยายา กูไม่ใส่ถั่วในกะเพรา กูไม่ใส่ถั่วในกะเพรา ยายา กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง รถกูไม่แรงแต่กูทำมึงง่วง ฉี่กูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรง อั๊วหัวแดงแล้วก็ทำลื้อร่วง เอามึงไปคั่วอยู่ในพริกแกง เดี๋ยวเธอท่าหมาเดี๋ยวเธอท่าตะแคง เอาไงกังวะไอ้เหี้ย มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง มีนั้งแดงละจะกิงน้ำส้วง มีนั้งส้วงละจะกิงน้ำแดง
คอเค็กก่อน คอเคล็ด คอเค็กพ่อมึงสิ คอเค็ก
กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว